ครับวันนี้พ่ออยากจะมานำเสนอ แนวคิดการจัดการศึกษาขององค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส หัวข้อเรื่องที่ว่า Global Compact on Education ซึ่งแปลเป็นไทยว่าข้อตกลงร่วมกัน หรือข้อตกลงสากลเพื่อการศึกษา นั้นคำว่าร่วมกันและสากลจึงไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ศาสนาใดศาสนาหนึ่ง หรือประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่ต้องทั่วโลกทุกชนชาติ ทุกศาสนา ทุกองค์กรร่วมกัน เพื่อทำให้การศึกษาเป็นความหวังที่เป็นอนาคตที่ดีของโลกใบนี้ที่เราอยู่ร่วมกัน อันดับแรก เรามาดูความหมายของตราสัญลักษณ์ของงาน Global Compact on Education ก่อน เราจะเห็นว่ารูปโลโก้นี้เป็นโลโก้ร่วมสมัย เป็นเหมือนกับเทคโนโลยีหรือ IT สังเกตว่าอันดับแรกก่อนดูที่สีฟ้า สีฟ้าเนี่ยเป็นเหมือนกับมนุษย์ที่กำลังแบกสีเขียว อุ้มสีเขียวไว้คือโลกนั้นคำว่าสีฟ้าเนี่ยคือมนุษย์ ในโลกใบนี้ทุกชนชาติ เราต้องร่วมกันโอบอุ้มหรือป้องกันโลกใบนี้ เห็นไหมครับว่าโลก เป็นเหมือนตาข่ายและเป็นสีเขียว หมายถึงชีวิตความเบิกบาน เราต้องช่วยกันให้โลกใบนี้น่าอยู่ ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่ทุกคนต้องปกป้องโลกใบนี้ นั่นจึงเป็นสีที่สองสีเขียว ส่วนสีที่สามเห็นบางๆ เป็นสีเหลือง หรือสีทอง นั่นเป็นมิติด้านศาสนา ว่ามนุษย์ทุกคน ต้องจำเป็นต้องมีศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ มาดูสีฟ้าก่อนที่เป็นมนุษย์ สีฟ้านี้มาจากสมณสาร ฉบับล่าสุดขององค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ที่เรียกว่า Fratelli Tutti แปลเป็นไทยว่าทุกคนในโลกใบนี้เป็นพี่เป็นน้องกัน จึงมีคำภาษาอังกฤษว่า human family เราเป็นครอบครัวเดียวกัน เพียงแต่ว่าอยู่ต่างที่กันต่างทวีปกัน แต่เราเป็นพี่เป็นน้องกันนั้นเราเป็นพี่เป็นน้องกัน เราต้องเป็นห่วงเป็นใยกันเคารพซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างสังคมที่น่าอยู่ เรียกสังคมนั้นว่าสังคมแห่งความสงบสุข เต็มเปี่ยมไปด้วยสันติและความยุติธรรม แล้วก็ไม่ให้เป็นสังคมที่มีการแตกแยก แข่งขัน ความรุนแรง ชิงดีชิงเด่นกัน ต้องไม่อยู่ในสังคมโลกใบนี้ของเรา พระสันตะปายกตัวอย่างอุปมาของพระเยซูเจ้า เรื่องชาวสมาเรียผู้ใจดี ชาวสมาเรียคนนั้นมองข้ามความขัดแย้งของศาสนา มองข้ามความขัดแย้งของสังคมและวัฒนธรรม เมื่อเจอคนหนึ่งที่ประสบภัย เขาลืมสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่เป็นความแตกต่างที่เป็นความรุนแรง แล้วยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือทันที และนี่คือคอนเซปต์ประการที่หนึ่งของสีฟ้า มนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้ เราเป็นพี่น้องกัน อาจจะแตกต่างด้านเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม แต่เราเป็นหนึ่งเดียวกัน และก่อให้เกิดความสันติยั่งยืนในโลกใบนี้ อันที่สองโลโก้ซึ่งเป็นสีเขียว พระสันตะปาปาใช้คำว่าเราทุกคนจะต้องดูแลเอาใจใส่โลกใบนี้ร่วมกัน ต้นไม้เป็นของทุกคนในโลกใบนี้ ทะเล ป่า สัตว์ทั้งหลายเป็นของทุกคนในโลกใบนี้ เราไม่มีสิทธิ์ทำลาย แต่เรามีสิทธิ์ปกป้องและดูแลโลกใบนี้ร่วมกัน ทะเลจะเป็นทะเลของทุกคน ท้องฟ้าจะเป็นท้องฟ้าของทุกคน เราจะต้องช่วยกันให้โลกใบนี้ของเราน่าอยู่ เมื่อปี 2534 มีอัลบั้มพิเศษออกมาชื่ออัลบั้มว่าโลกสวยด้วยมือเรา มีอยู่ตอนหนึ่งเขียนว่าอยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา นี่จึงมาจากสมณสารที่เรียกว่าเลาดาโตซิ เราจะใช้มือของเราร่วมกันดูแลโลกใบนี้ให้น่าอยู่ ให้ปลอดภัย ให้เป็นโลกของทุกๆคน เป็นเหมือนบ้านของเราร่วมกัน นั่นคือสีที่สอง สีเขียว สีที่สาม สีเหลืองหรือสีทอง หมายถึงมิติด้านศาสนา โรงเรียนคาทอลิกของเรามีจุดประสงค์ของการจัดการเรียนรู้คือว่าพระเยซูเจ้าต้องเป็นศูนย์กลางของการจัดการเรียนการสอน จะมีการบูรณาการคุณค่าพระวรสารในรายวิชาต่างๆ เพื่อให้ทั้งหมดภาพรวมมาสู่พระเยซูเจ้าศูนย์กลาง และก็หัวใจของการจัดเรียนการสอน เราเรียกภาษาอังกฤษนี้ว่า Be Like Christ คุณครูผู้บริหารนักเรียนต้องมีพฤติกรรมความคิดและแนวปฏิบัติคล้ายพระเยซูคริสต์เจ้า อยากให้เราดูรูปที่ผมนำมาให้ดูเป็นตัวอย่าง พระเยซูเจ้าเดินนำหน้าเรา ผู้บริหารคุณครูผู้ปกครองนักเรียนเดินตามแบบพระเยซูเจ้าด้านอะไร ด้านคุณธรรมแห่งความรัก ความเสียสละ ความเมตตา การให้อภัย งั้นทุกคนในโรงเรียนคาทอลิก เราจะเป็น Be Like Christ จะเป็นดังพระเยซูคริสต์เจ้า นั่นคือสีที่สาม สีทอง Global Compact on Education พระสันตะปาปาให้ keyword ของงานนี้ว่า The Village of Education ที่จริงคำนี้มาจากสุภาษิตของแอฟริกันที่เรียกว่า It takes a village to raise a child หมายความว่าต้องทำให้คนทั้งหมู่บ้านทั้งชุมชน โอบอุ้มและช่วยเด็กคนหนึ่งให้เติบโตขึ้นมาในบรรยากาศแห่งความอบอุ่นบรรยากาศแห่งความรักปลอดภัยไมตรีจิตเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดทุกท่านเห็นรูปที่ผมเลือกเอามาให้นี้เด็กคนหนึ่งเกิดขึ้นในหมู่บ้าน ทุกคนจะพาเด็กคนนี้มาอยู่ตรงศูนย์กลางของหมู่บ้าน ทุกบ้านจะออกมาดูแลเด็กคนนี้ไม่ว่าจะเป็นใครตำแหน่งอะไรอายุเท่าไหร่จะต้องออกมาช่วยเหลือมาเป็นความหวังของโลกใบนี้ของชุมชนใบนี้เพราะเด็กคืออนาคตเป็นความหวังและทุกภาคส่วนต้องเข้ามาเพื่อทำให้เด็กคนนี้เติบโตขึ้นมาเป็นอนาคตที่ดีของสังคมต่อไปสุภาษิตคำนี้จึงใช้ว่า it takes a village to raise a child คนทั้งชุมชนทั้งหมู่บ้านต้องช่วยกันเลี้ยงเด็กคนนี้เพราะเขาคือความหวังของชุมชนของเรา ความหมายของ it takes a village to raise a child จึงหมายถึงทุกคน ร่วมกัน เพื่อมาให้เด็กคนนี้เติบโตขึ้นในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุขสังคมที่ปลอดภัยสังคมที่น่าอยู่และนี่คือความหมายของ Global Compact It takes a village to raise a child Village ของการศึกษาเป็นอย่างไรนั่นหมายความว่า ทุกคนเป็นศูนย์กลาง ผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอนักการเมืองข้าราชการครูพระสงฆ์นักบวชทุกคณะ มามีความสัมพันธ์ร่วมกันเพื่อช่วยให้เด็กคนหนึ่งเติบโตขึ้นในบรรยากาศของศีลธรรมความรู้และมโนธรรม เขาจึงบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ไม่ใช่เพื่ออยู่กับคนอื่นเท่านั้นไม่ใช่แต่ต้องเป็นความสัมพันธ์เพื่อผู้อื่น งั้นทุกคนจึงมารวมกันในการจัดการศึกษาเพื่อเด็กคนหนึ่งจะเติบโตเป็นความหวังที่ดีของโลกใบนี้ร่วมกันและเมื่อเขาเติบโตขึ้นมาดูสีแดงที่ผมไฮไลท์ไว้เด็กคนนั้นจะเติบโตขึ้นมาโดยเป็นบุคคลที่พร้อมที่จะสละตนเองเพื่อความดีของส่วนรวมเพื่อยื่นมือไปช่วยผู้เหลือผู้อื่นนั่นจึงเป็นที่มาของคำว่า The Village of Education ที่จริงหนังสือเรื่อง It Takes a Village to Raise a Child เนี่ยไม่ใช่เป็นอะไรที่ใหม่แกะกล่องเลยนะมีขออนุญาตนำรูปนี้มาโดยเขียนโดยครูคนหนึ่งชื่อว่าครูปุ๊ก เขาแปลคำว่า it takes a village to raise a child ว่าเลี้ยงเด็กสักคนต้องใช้คนทั้งหมู่บ้าน เห็นไหมครับว่าเป็นการลงทุนมหาศาลเลยนะ ใช้คนทั้งหมู่บ้าน หมายถึงใช้คนทุกภาคส่วนทุกสังคมในโลกใบนี้ จะต้องเข้ามาเลี้ยงเด็กคนนี้ เพราะเขากำลังคือความหวังอนาคตของโลกใบนี้ของเรา จึงเป็นเน้นความร่วมมือ เน้นความสัมพันธ์ของทุกภาคส่วน เพื่อช่วยเหลือให้เด็กเราเติบโตขึ้นมา ในบรรยากาศแห่งความปลอดภัย บรรยากาศแห่งความรักและความอบอุ่น พ่ออยากจะถามพวกเราทุกคนที่กำลังฟังอยู่ณขณะนี้ว่า พระสันตะปาปากับแนวคิดเรื่อง Global Compact on Education เนี่ยเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษสองคำนี้สำหรับเราเป็นคำไหน คำแรกเรียกว่า ยูโทเปีย ยูโทเปียหมายถึงว่าเป็นเหมือนอุดมคติที่ดีเลิศประเสริฐศรีแต่ว่าไม่สามารถเป็นได้จริงในโลกของเรา นั้นความคิดของพระสันตะปาปาเรื่อง Global Compact อยากให้ทั่วโลกร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียวกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันปราศจากความรุนแรงและดูแลโลกใบนี้ให้น่าอยู่เนี่ย ความคิดเช่นนี้ของพระสันตะปาปาเนี่ยเราคิดว่าเป็นยูโทเปียหรือเปล่าเป็นอุดมคติที่ไม่สามารถเป็นจริงได้ ถ้าเราคิดว่ามันคือยูโทเปีย เราก็เลิกศึกษาต่อไปเลย Global Compact on Education เราวางไว้เท่านี้พอเพราะมันคือโลกแห่งอุดมคติไม่สามารถทำให้เป็นจริงได้แต่ถ้าเกิดเรามองว่าความคิดของพระสันตะปาปาเป็น dream เป็นความฝัน ความฝันที่สามารถเป็นจริงได้เราจะก้าวเดินต่อไปนั่นคือคำถามประการที่หนึ่ง คำถามประการที่สองพวกเราคิดว่า Global Compact on Education เป็นปัญหาของเราหรือเป็นเป้าหมายของการจัดการศึกษาของพวกเรา ถ้าเรามองว่าโอ้ Global Compact เป็นปัญหาเราก็วางไว้แล้วเลิกดำเนินการต่อไปแต่ถ้าเกิดเรามองว่าคำนี้คือเป้าหมายของการจัดการศึกษาของพวกเรา เอาละเราจะเดินดูต่อไปว่าจะทำยังไงให้ความฝันและเป้าหมายของพระสันตะปาปาเป็นจริงได้ในโรงเรียนของพวกเรา ก่อนอื่นหมดเรามาดูซิว่าหมู่บ้านของเราเนี่ย the village of education เนี่ยและคนในชุมชนในหมู่บ้านของเราเป็นอย่างไรบ้างพ่อใช้คำว่า village life in Thailand สังคมของประเทศไทยเราเป็นอย่างไรบ้างขออนุญาตออกสื่อแล้วกันนะครับพระเอกคนนี้นักแสดงให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่3กรกฎาคม ข่าวนี้ออกทางหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์พระเอกคนนี้ชื่อว่าณัฐ เทพหัสดินเขาให้สัมภาษณ์ว่าทนไม่ไหว เห็นลูกโตมาในสังคมที่คนผิดคนโกงคนมีอำนาจ เขาไม่อยากให้สังคมนี้ ลูกเขาโตมาในสังคมเช่นนี้เขาบอกว่าเตรียมย้ายครอบครัวไปอยู่ที่อื่นที่ที่สังคมมีความสุขสังคมอบอุ่นกว่านี้และพระเอกท่านนี้ก็ให้ความหมายต่อไปว่าผมเกิดที่เมืองไทย ผมรักความเป็นไทย รักภาษารักอาหารและรักความหลากหลายทางวัฒนธรรมไทย แต่สิ่งหนึ่งปัจจุบันนี้ผมกำลังกังวลก็คือ ลูกสาวของผมที่ชื่อว่าเนล่า เธอเกิดขึ้นมา กำลังเติบโตมาในสังคมไทยแบบที่คนผิด คนโกงคนที่ทำผลประโยชน์เพื่อตนเองและพวกพ้องกลับกลายเป็นคนที่มีอำนาจและก็มีหน้ามีตาในสังคม พระเอกท่านนี้บอกว่าแล้วผมจะสอนให้ลูกผมเป็นคนดีได้อย่างไร ถ้าลูกของผมตอบกลับมากับผมว่าทำไมคนผิดที่เราเห็นอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ย ไม่มีใครทำอะไรเขาเลยเขากลับได้ดีนี่คือทำให้ดาราคนนี้คิดว่าจะย้ายจากวิลเลจของประเทศไทยไปอยู่ที่อื่นดีกว่าเพราะเขากลัวว่าลูกของเขาเติบโตขึ้นมาในบรรยากาศที่ไม่น่าจะอยู่เช่นนี้เลย ฉะนั้น อาการวิลเลจของประเทศไทยจึงเป็นเหมือนกับอาการของความเจ็บป่วยทางด้านจรรยาบรรณศีลธรรมซึ่งผู้ใหญ่เป็นต้นเหตุ เหตุนี้เองจำเป็นต้องเยียวยาและรักษาสังคมของคนไทยให้เป็นสังคมที่ดีก่อนเพราะถ้าเกิดไม่รักษาสังคมของคนไทยการจัดการศึกษาของพวกเราจะลงทุนมากมายมหาศาลยังไงก็จะไม่เกิดผลอย่างแน่นอน สังคมไทยเป็นเช่นไร อดีตนายก ชวนหลีกภัยให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมาว่าสสไม่จำเป็นต้องเสียสละเงินเดือนเพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงโควิดหรอก แค่สสและนักการเมืองทุกคนไม่คอร์รัปชันแค่นี้ได้เงินมากกว่าสละเงินเดือนของสสอีกอันนี้คือภาพที่บ่งบอกว่าทุกภาคส่วนของเรา ขาดจริยธรรมป่วยทางด้าน คุณธรรมเมื่อเราทุกคนป่วยทางด้านคุณธรรมเป็นต้นผู้ใหญ่ แล้วเราจะเอาสังคมนี้ไปเลี้ยงดูให้ลูกเราเติบโตเป็นคนดีในอนาคตได้อย่างไร ลูกไม้พันธุ์ดีย่อมเกิดจากต้นไม้พันธุ์ดีถ้าผู้ใหญ่เป็นพันธุ์ดีเด็กของเราในอนาคตจะเป็นความหวังที่ดีของสังคมโลก แต่ข่าวที่เราเห็นทุกวันนี้เป็นอะไรอ่ะอยู่ในกระแส เสากินรีต้นนี้ 94,000 ต้นเสาไฟที่เป็นรูปช้าง 140,000 รูปเสาไฟที่เป็นเรือกอและ 130,000 บางที่ใช้งบประดิษฐ์เสาไฟ 33 ล้านเหล่านี้กินกันทั้งหมดมีการทุจริตคอร์รัปชัน ที่มีรูปสีขาวข้างล่างอาจจะเห็นไม่ชัดมีขายในเว็บไซต์เสากินรี1เสา1ต้น ขายทางเว็บไซต์ราคา 9,800 ราคาเต็ม 12,000 ลดราคาเหลือ 9,800 แต่สิ่งที่เราเห็นที่นักการเมืองประเทศของเราทำกินรีต้นหนึ่ง 94,000 กับซื้อทางออนไลน์ 9,800 บาท นี่คือความแตกต่าง เราอันดับแรกต้องทำยังไงให้ผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้ดูแลเยาวชนเขาอยู่ในศีลธรรมและคุณธรรมที่ดี โรงเรียนคาทอลิกต้องก่อให้เกิดความแตกต่าง เพื่ออะไรเพื่อสิ่งที่ดีกว่า เราต้องไม่กลัวที่ต้องเสนอการจัดการศึกษาแบบเน้นการมีส่วนร่วมของทุกคน และสร้างสังคมของโรงเรียนของเราให้เป็นสังคมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเสียสละปราศจากทุจริตคอร์รัปชัน ตอนนี้อยู่ในกระแสเป็นกล้วย2ชนิด กล้วยสีแดงเราเรียกว่า ด่างอินโด ด่างอินโดต้นนี้ถ้าเกิดไม่มีสีด่างเป็นต้นกล้วยอินโดสีแดงธรรมดาเนี่ยจะขายกันต้นอยู่ประมาณ 1,000 ถึง 3,000 บาท แต่พอด่างอินโดหรืออินโดแดงมันแตกต่างจากอินโดตัวอื่นๆที่ใบของมันสีด่าง ต้นนี้ขายกันล่าสุดอยู่ที่ 1,200,000 บาท ถ้าต้นนี้แดงเพียวๆ 1,000 ถึง 3,000 บาท แต่พอมันแตกต่างออกมามูลค่ามันเพิ่มขึ้นทันทีกลายเป็น 1,200,000 บาท หรือฝั่งขวามือของผมเป็นกล้วยหอมธรรมดาเรียกว่าหอมดาวเวนิส ต้นนี้ถ้าขายกันทั่วไปถ้าไม่มีสีด่างนะครับหน่อหนึ่งประมาณ50 บาทถึง100 บาท แต่พอมีสีด่างเกิดขึ้นต้นนี้ขายไปแล้ว 70,000 บาท นี่คือความแตกต่างแตกต่างและให้เกิดเป็นตัวเลือกที่ดีก่อให้เกิดความสนใจของผู้คน ฉะนั้นโรงเรียนคาทอลิกของพวกเราต้องทำโรงเรียนของเราให้แตกต่างกว่าโรงเรียนอื่นๆเป็นโรงเรียนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้นักเรียนเป็นคนเก่งเท่านั้นไม่พอ แต่ให้นักเรียนของเราเป็นคนเก่งที่มีศีลธรรมมีคุณธรรมเป็นแบบอย่างและเป็นความหวังที่ดีของโลกนั้นโรงเรียนของเราจึงไม่ใช่มุ่งแต่แข่งขันทางด้านวิชาการเพราะนั่นโรงเรียนของใครๆก็ทำกันแต่เราต้องแตกต่างจากโรงเรียนทั่วๆไป วิชาการของเราต้องเด่น แต่เราต้องแข่งขันกันด้านคุณธรรมและจริยธรรม ให้เด็กของเราเติบโตขึ้นมาในสังคมในสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่อบอุ่นปลอดภัยในบรรยากาศของความรักเสียสละและเมตตาสงสาร องค์สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 14 ตรัสไว้ว่า โรงเรียนที่ดี ต้องให้การอบรมและสั่งสอนนักเรียนในทุกมิติ ให้เขาเป็นคนฉลาดแข็งแรงสติปัญญาดีอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 14 บอกว่าแต่โรงเรียนคาทอลิกต้องไปกว่ามิติด้านสติปัญญาด้านร่างกายหรือด้านสังคมเท่านั้น แต่ต้องช่วยให้นักเรียนของเรากลับกลายเป็นนักบุญให้ได้ในอนาคต นักบุญก็คือคนดี พระสันตะปาปาจึงอยากให้โรงเรียนของพวกเราปลูกฝังให้เยาวชนของชาติเป็นความหวังที่ดีเป็นคนดีหรือที่เรียกว่าเป็นนักบุญให้ได้ในอนาคต เรื่องนี้ยากไหม ให้โรงเรียนของเราปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนดีในเมื่อคนรอบข้างของเรา ไปป่วยทางด้านจริยธรรมและศีลธรรม ต้องบอกว่ายากมากๆแต่มีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าเราไม่ยอมแพ้ เราทราบดีว่าพระสันตะปาปาเสด็จเยือนอิรัก และชาวอิรักทั้งหมดก็ออกมาต้อนรับพระองค์ ให้ดูสองรูปข้างล่างนี้ เขียนไว้ว่าขอต้อนรับองค์สมเด็จพระสันตะปาปา ผู้นำสันติภาพมาสู่โลกใบนี้และแผ่นดินของเรา ดูคนที่ยืนข้างไวนิลสิเป็นทหารที่ถืออาวุธสงคราม ส่วนรูปข้างล่างขอต้อนรับพระสันตะปาปา พวกเราต่างเป็นพี่เป็นน้องกัน ดูความเป็นพี่เป็นน้องต้องมีอาวุธสงครามอยู่ติดกายด้วยเหรอ นั่นคือพระสันตะปาปากำลังนำความหวังเมล็ดพันธุ์แห่งสันติภาพเมล็ดพันธุ์แห่งการอยู่ร่วมกันอย่างสันติปราศจากความรุนแรงไปสู่พื้นแผ่นดินที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรุนแรงเห็นไหมครับว่ามันยากแต่พระสันตะปาปาก็จะลงมือทำก็จะพยายามให้สันติภาพเกิดขึ้นในโลกใบนี้แม้นปัจจุบันท่ามกลางไฟสงครามแต่เราจะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งสันติสุขในไฟสงครามอันนั้นนั่นคือความฝันของพระสันตะปาปากับการจัดการศึกษาที่เรียกว่า Global Compact on Education ทุกภาคส่วนในโลกใบนี้ต้องมาตกลงร่วมกันจะทำให้โลกใบนี้ของเราน่าอยู่ยุติธรรมและสันติ เหตุนี้เองเราพ่อในฐานะเลขาธิการสภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทย จึงขอนำเสนอหัวข้อ อีกหนึ่งหัวข้อเพื่อล้อกับหัวข้อขององค์สมเด็จพระสันตะปาปาว่า โรงเรียนคาทอลิกในประเทศไทยจะต้องมาหากรอบข้อตกลงร่วมกันในการจัดการศึกษา เพื่อทำให้การศึกษาของประเทศไทยของเราสอดรับกับสอดคล้องกับแนวคิดขององค์สมเด็จพระสันตะปาปา จึงเสนอคำว่า 3V V ที่ 1 VR VR คืออะไร VR เราคือผู้บริหารในโรงเรียนคาทอลิก เราคือคุณครูในโรงเรียนคาทอลิกเราจึงต้องรู้ว่าอัตลักษณ์ของเราโรงเรียนคาทอลิกคืออะไรอันดับแรก VR อันที่สอง We share เรากำลังแชร์อะไร ผู้บริหารและครูผู้ปกครองในโรงเรียนคาทอลิก กำลังจะแชร์อัตลักษณ์ของการจัดการศึกษาแบบคาทอลิก แชร์แนวคิดของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เคารพในความแตกต่าง ให้เกียรติซึ่งกันและกัน และรับฟังเด็กและเยาวชนมากยิ่งขึ้น รวมทั้งผู้ปกครองครูชุมชนมาร่วมกันเพื่อแชร์แนวคิดอันนี้ให้กับคนทั่วไปได้รับทราบ และอันสุดท้าย we care พวกเราแคร์อะไร เราแคร์เยาวชนของชาติ เพราะเขาคืออนาคตของโลกใบนี้ เราไม่อยากให้เขาเติบโตขึ้นมาในสังคมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรุนแรง การฉ้อราษฎร์บังหลวง การเห็นแก่ตัว เราแคร์พวกเขา อยากให้เขาเติบโตมาในบรรยากาศแห่งความรักและความอบอุ่น นั่นคือประการที่หนึ่ง เราแคร์ประการที่สองคืออะไร เราแคร์โลกใบนี้ เราอยากให้โลกใบนี้น่าอยู่ อยากให้โลกใบนี้สวยงาม อยากให้ต้นไม้มันเขียวจริงๆ อยากให้ท้องฟ้ามันเป็นสีฟ้า อยากให้ทะเลดูน่าอยู่ เหมาะสำหรับสัตว์ในทะเลได้มีความสุข นี่คือเราก็แคร์โลกใบนี้ เหตุนี้เองอยากใช้ภาษาอังกฤษ คำนี้ออกมาเพื่อสอดรับกับข้อกรอบข้อตกลงร่วมกันของโรงเรียนคาทอลิก จึงไม่ใช่โรงเรียนของคณะใดคณะหนึ่ง หรือโรงเรียนของมิสซังใดมิสซังหนึ่ง แต่ทุกโรงเรียนคาทอลิกในประเทศไทย เราจะมาร่วมมือกันทำให้แนวคิดอันนี้เป็นจริงให้ได้ จึงขอใช้คำภาษาอังกฤษว่า together we look and go beyond ถ้าเราร่วมมือกัน เราจะมองและสามารถไปได้ไกล เราแบ่งปันแนวคิด แบ่งปันแนวปฏิบัติซึ่งกันและกัน เมื่อนั่นแหละ เราจะไปได้ไกลกว่าปัจจุบันนี้ ถามว่ายากไหม ต้องทำอย่างไร สไลด์นี้จะเป็นสไลด์สุดท้าย ดูหัวข้อสไลด์นี้เหมือนเดิม กรอบแนวคิด กรอบข้อตกลงร่วมกันเพื่อการศึกษาของโรงเรียนคาทอลิก เราเหมือนกับคนที่อยู่ในเรือลำนี้ พวกเราดีใจ พวกเราอยากทำให้ความฝันของพระสันตะปาปาเป็นจริง แต่ไม่ใช่แค่ปากที่เราพูดเท่านั้น เราลงเรือร่วมกันในเรือลำนี้ แต่เรามีแต่โทรโข่ง เรือลำนี้ไม่ไปไหน พูดภาษาดูอาจจะไม่สุภาพนิดนึง ก็คือดีแต่ปาก ดีแต่บอกร่วมมือ แล้วเราก็จบกัน แต่เราต้องทำเหมือนองค์สมเด็จพระสันตะปาปานำไม้พาย หรือพูดง่ายๆคือปฏิบัติให้เป็นจริง เรือลำนี้โรงเรียนคาทอลิกทั่วประเทศจะเดินหน้าต่อไปอย่างเร็วอย่างเร่งด่วน โดยมีความคิดเรื่อง Global Compact on Education เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วเราก็ร่วมมือกันทำให้ความฝันของพระสันตะปาปาเป็นจริง เอาละครับ พ่อก็นำเสนอแนวคิด ด้านการจัดการศึกษาที่เรียกว่า Global Compact on Education กับ keyword ที่เรียกว่า The Village of Education ไปแล้ว ในนามของเลขาธิการสภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทย ก็ต้องบอกตรงๆว่าขอให้ทุกโรงเรียนคาทอลิกในประเทศไทย ทุกสังฆมณฑลทุกคณะนักบวชเราจะร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียว ร่วมมือกันอย่างเข้มแข็ง เพื่อทำให้การจัดการศึกษาของเราเป็นความหวังของโลกใบนี้อย่างแท้จริงครับ